บายดีปะลูกน้ำเงะสวัสดีปะลูกนี่ไป็นไงอยากดีหน้าบ้างก่อนอืมปะสวัสดีพี่น้องสวัสดีน้ำเต้านี่เอาจิเอาปากของกินไปส่งอีเมลอี่ฟอนะ ซื้อปลาน้ำข้าวเจ้าพี่น้องหาซิพันเมื่อเท่านี้เดือดไห่แกงหน่อยหนึ่งโอ้ยยังกระเพงพี่น้องเขาจะมาขายแพกเพกหาซิพันได้น้อยเดียวตัวนี้ปลาแต่ก่อนผู้ได้นี่มเม่นปลานี่หาซิพันหนึ่มีแต่ปลาหน่อยนี่เลยตัวนี้ปลาตะแกะผู้น่องน้อยๆเอาไปให้่นย่อร์กม่มีเนาะน้องน้อยๆไปซ้าน้อง บอ,บอกเลือจะไดลจืดบุรีแต่ว่าหึงได้นะแม่สิเอาเขาไปส่งแม่พี่นอ้องมเย่ี่แหละว่าทาแต่วบวนมาก่อนใยังทาแต่วบวนมากอ่ะเอก<ร>จืก็อะพี่น้อสิไปส่งเขาแม่โฟนเต๊ดมือพี่น้องไป เเีเสด็จแบบวันนั้นจะหมื่นอาน้ำังได้บ้างอาร่อยกระได้แต่อันนี้ถอดปลากับดวกพักแต่ว่าเจวอยู่อันนั้นเนอะเจวอยู่หน้าอ่ะบคุณเจลอยู่หน้าตาำใบเด้นะไปข้าวหนึ่งไปเงี้ยไปไปนั่งคุณเงี้ย Oh. nhấp tối yên ôi thôi yên hai oh, ừ. tiếp khẩu nè thai vào phun vậy đi cả đấy <laughs> <laughs> thầy còn thầy này tí thầy mê tí 干啥？<laughs> หนามขึ้นเพี่ยวสอนปลาทื้ถือได้สอนปลาแก็วปะหนาเอ้นเข้าสอนถือที่ดังแรกลงไปถือก็อ food, no? ီကျာအအိ့ကို်တနာကွေြီကေြးက်တာက်ာကီရာ့က်နစ်ရို့ောက်ရာက်ဒ สีดเดียวเลยเลือให้เดียวไววเ้ยอมมอกอยู่จะมาททยนะอืออ๊ะดยไมาทยให้นะโอ๊ยจะเกาทีลูกลูกมาเอาลูกหวานได้เนาะ พ่อเมียบ้านได้บ้านเด็กน้องให้นี่เนาะสิอยางกิน Lít ngoài chứ này khó nhường cốp đẩy đây này, Ô oh, đẹp bà Bà cốp cốp Quần tục mình hùa đây nè Hùa bất Thì bất đèn ở đây này. กุเขาย้เบทอดมาซอยไทยนั่นิปพี่นนอง เอาขับเขาส่งอีเวสิมเมอร์อ,อาแล้วไปเลย